หมายหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะการเงินที่คุณจะต้องมีรายจ่ายลงทุนอะไรใหม่ๆได้หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจ นะการตัดสินใจในเรื่องของการบางท่านนะต้องก่อนบอกก่อนว่าบางท่านอาจจะมีในการตัดสินใจการลงการทำบ้านใหม่อะไรอย่างนั้นก็ยังได้ด้วยนะคะหรือบางท่าน ออกงานเปลี่ยนงาน ย้ายงาน ได้ด้วยนะคะบางท่านก็ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน บางท่านอยากจะได้งานแบบ ยกตัวอย่างบางท่านออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัว ได้หมดนะคะตรงนี้หรือค่าใช้จ่ายของคุณจะไปกับเรื่องของบ้านเรื่องของลูกได้ด้วยเรื่องของบ้านใหม่ก็ยังได้นะคะตรงนั้น นอกเหนือจากการลงทุนทำอะไรใหม่ๆส่วนชาวปีกุลค่ะ ธุรกิจกิจการการค้าการติดต่อการสื่อสารทุกประเภทถ้าคุณรู้สึกทำอะไรแบบเดิมๆมันไม่ใช่แล้วต่อไปนี้เราต้องรู้จัก เรียกว่าเราต้องรู้จัก สื่อสารนะการสื่อสารมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะของชาวปีกุล ชาวปีกุล อาจจะมีในเรื่องของ อย่างน้อยๆก็ยังโชคดีตรงที่ว่าอ่ะ คุณอาจจะมีช่องทางลูกค้าใหม่ๆอะไรอย่างนั้นน่ะรวมไปจนถึงคุณบางท่านอาจจะมีเหตุไกลบ้านก็ได้นะคะได้งานทางไกลได้หรือต้องไกลบ้านได้รวมไปจนถึง งานที่ไปเกี่ยวข้องกับออนไลน์ได้นะคะอันนี้โดดเด่นมากๆเลยเดี๋ยวค่อยไปขยายนะคะเดี๋ยวค่อยไปขยาย นะคะในเรื่องของการเงินแต่การเงินอาจจะมีรายจ่ายแหละจริงๆนะคะรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับบ้านกับรถกับลูกได้ทั้งนั้นกับบริวารกับคนใกล้ตัวหรือคุณอาจจะมีการผิดใจอะไรหรือเปล่าแต่ตรงนี้มันไม่น่าจะเป็นการผิดใจนะเพราะมองว่าคุณกำลังจะได้อะไรมากกว่านะคะเพราะบางท่านก็ได้โชคทรัพย์เก่าทรัพย์เก่าทรัพย์สินทรัพย์เก่าได้เช่นกันนะคะโอเคเขาฟ้องมาว่าคุณอยากจะไปไกลๆ หรือบางท่านมีเหตุต้องไกลบ้านหรือบางท่านมีเหตุในเรื่องของช่องทางรายได้รายได้ทางไกลรายได้ออนไลน์ได้ชาวปีกุลนะคะการติดต่อการเจรจา นะคะโชคดีรวมไปจนถึงบางท่านในสายงานจะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายด้วยนะคะบางท่านการทำงานใครทำงานที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงการปรับโยกปรับย้ายภายในครึ่งปีหลังจะต้องมีการปรับโยกปรับย้ายรวมไปจนถึงบางท่านย้ายงานบางท่านตัดสินใจออกงานก็มี โอเค จุดเปลี่ยนแปลงมาแล้วค่ะใครอยากจะตัดสินใจไปไกลๆมีโอกาสได้ไปไกลๆมากๆนะคะความสุขความสำเร็จความเจริญต่อจากนี้ไปก็ต้องเกิดขึ้นกับคุณด้วย นะคะมาจากอะไรมาจากช่องทางการติดต่อช่องทางการสื่อสารทุกประเภทนะทุกประเภท ส่วนชาวกุลค่ะ งานใหม่โอกาสอะไรใหม่ก็จะนำพาโอกาสที่ดีนำพาความเจริญมาสู่คุณด้วยหรือสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากจะกระทำ มันเป็น